คนที่รู้วิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะได้เปรียบคนอื่น
ตั้งแต่ผมรู้จักวิชาโหราศาสตร์ มันช่วยทำให้ผมเข้าใจเส้นทางของชีวิตผมมากขึ้น
ปัจจุบันมีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้ในแทบทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการการลงทุนของวอลล์สตรีท หรือว่าวงการการแพทย์ก็มีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ชอบวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
อย่างที่เราเคยเรียนไปอ่ะแสงของพฤหัสส่องไปยังภพไหน ราศีไหน
ฟื้น
ดาวไหนปัจจัยนั้นฟื้นหมด
อืม
แต่เราเคยบอกไปแล้วว่าเราไม่เชื่อเรื่องนี้เราเชื่อว่าฟื้นก็จริงแต่ว่าเรื่องร้ายก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้จากว่าชีวิตเขาแม่เขาก็ยังคงเสียชีวิตไปตั้งแต่
อืม
ยังเด็ก
อืม
เขาบอกว่าเขาเป็นคนจิตใจเข้มแข็งนะที่พี่ถามเขาอ่ะ
อืม
ซึ่งพี่ก็บอกเขาไปว่ามันก็ยังดีนะเพราะว่ามันอาจจะไปลงกับเรื่องแม่ของเขาหมดแล้วก็คือแม่เขาเสียไปตั้งแต่เด็กแล้วจิตใจเขา
อืมอืม
อาจจะไม่ อ่อนไหวอะไรอย่างนั้นแต่ลึกๆต่อให้เขาตอบมาอย่างนั้นน่ะพี่ก็ยังเชื่อว่า จิตใจเขาอ้างว้างว้าเหวนะ
อืมอืมอืม แต่บางทีเราก็หลอกตัวเองอะเนาะเฮ้ยฉันเป็นคนเข้มแข็งอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วยิ่งเจ้าเรือนรักไปเป็นนิดนะเจ้าเรือนรักอย่างที่บอกว่าบางสำนักเขาทายเรื่องจิตวิญญาณกันเลยนะเขาให้ความสำคัญมาก ส่วนเรื่องความรักเขาที่เขามีปัญหาหย่าร้างครั้งแรกอ่ะ พี่พยายามดูแล้วพี่เข้าใจว่าเกิดจากภพที่เจ็ดที่หมายถึงการแต่งงานเนี่ย คือดาวจันทร์
กรกฎ สองก็คือสอง
นะ ภพที่เจ็ดเขาคือนี่คือกรกฎ เจ้าเรือนของ
ใช่ก็
ภพเนี่ยคือจันทร์ไปเป็นปักและเป็นปากรัก
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะ ตอนที่พี่ดูให้เขาอ่ะเขาเหมือนกำลังจะคุยกับใครอยู่แต่ตอนแรกเขาไม่ได้บอกพี่นะพอคุยไปมาพี่รู้ว่าเขาเคยหย่าร้างแล้วพี่บอกเขาว่าถ้าเขาเคยหย่าร้างแล้วอ่ะพี่เชื่อว่า เรื่องร้ายมันผ่านไปแล้วอย่างน้อยเรื่องที่ดีในดวงนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักก็คือสุขอยู่ในตำแหน่งที่ดี เป็นอุดแล้วได้แสงจากพฤหัสรวมถึง
อืม
พฤหัสได้ให้แสงถึงจันทร์ซึ่งหมายถึงผู้หญิงในชีวิตก็ได้สำหรับผู้ชายพี่ทายว่า
อืม
เรื่องนี้เขาจะไม่เป็นเรื่องปัญหาใหญ่ในชีวิตหรือท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้คู่ครองที่ดีแล้วเวลาผ่านมาเนี่ยตอนนี้เขาขึ้น
อ๋อ
status อย่างที่พี่เล่าอะว่า relationship หรืออะไรสักอย่างในชีวิตเขาแล้วอะเดี๋ยวพี่อาจจะไปถามเขาใหม่หรืออาจจะขอให้เขามาตอบใน YouTube เราหน่อยว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะพี่ก็ไม่อัปเดตจากเขาเลยหลังจากที่เคยดูไปแล้ว จริงๆดูให้แล้วประมาณ 3-4 เดือนนะแล้วเราก็ไม่ได้ทำรายการ AstroMajick เลย
อืม อืมอืม ดีพี่โทรไปหาเขาแล้วก็ให้เขาตอบหน่อยดีกว่า
สิ่งที่จะช่วยเขาได้คือพฤหัสดวงนี้แหละเขาต้องไปเน้นอะไรที่เกี่ยวกับพฤหัส หรือ มันเป็นแสงจากภพเก้านะอาจจะไปเน้นที่ภพเก้าด้วยก็ได้การเดินทางต่างประเทศซึ่งเขาก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ความหมายชัดๆของพฤหัสเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรู้เนี่ย จะช่วยจิตใจเขาได้เยอะมากเลยในดวงนี้ เนี่ยแหละคือเรื่องหลักๆที่ในดวงนี้บอกแล้วพี่คิดว่าแม่งตรงมากเลย
เออ
เออ
ตรง ขนลุกเลย
เอออันนี้ตรงดวงนี้แม่งตรงเลย
เธอก็ดูยากด้วยนะนี่ผมให้ผมแก่ผมแก่ไม่ได้เนี่ย
เออดวงนี้ก็ความยากพี่ถือว่ายัง
แอบยากอยู่นะกลางๆแล้ว
ดวงนี้ไม่ซับซ้อนมากนะดวงนี้ถ้าถามพี่นะเทียบกับดวงก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูว่าพี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ซับซ้อนกว่านะดวงนี้พี่ใช้เวลาดู
จันเพนหมดเลย
ไม่นานมากเท่าไหร่เทียบกับดวงก่อน
จันเพนหมดเลยอ่ะที่รู้ที่รู้รู้อ่ะไอ้สองคนที่
เออ
เนี่ยนั่นนะ
ไม่ใช่จันทร์เพ็ญจันทร์อยู่ในข่ายไม่มีแสง
ไอ้อะไรสุรคาตอะไรอะไรอะไรคาดคาดนะ
จันทร์อยู่ในเออจันทคาตเออใช่
จันทคาตเออใช่จันทคาตหมดเลยที่พี่บอกว่าปกติไม่ได้เจอง่ายๆ
อืม ใช่ใช่ใช่ปีหนึ่งมันเกิดสามครั้งเองมั้งแล้วโหไปช่วงวันพอดีอะไรเงี้ย
<laughs> แบบว่า หยิบมา
มันไม่ได้เจอบ่อย
อืม
แต่เห็นความแตกต่างใช่ไหมแต่ดวงมันจะมีจุดเด่นแตกต่างกันหมดเลยอ่ะอันเนี้ยคือความสนุกแล้วไปดูว่าชีวิตเขาสอดคล้องกับดวงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ ซึ่งดวงที่สอดคล้องชัดๆเนี่ยปกติจาก10ดวงพี่จะเจอประมาณ7ถึง8ดวงนะที่พี่รู้สึกว่าโหราศาสตร์ใช้ได้อะ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในดวงนั้นที่พี่ว่าแม่งตรงเลย
ก็ผมบอกแล้วว่า70-80%
อืมใช่แล้ว
ถ้าเกิด
อืมใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาออกมา
แต่ว่ามันยังมีที่เราดูไม่ออกอีกจริงๆมันอาจจะมากกว่านั้น แต่เราดูไม่ออกเอง
อืม
เพราะบางอย่างพี่ก็เพิ่งเห็นตะกี้นี้นะอย่างที่คุยกันว่าเออพี่เพิ่งเห็นว่าพฤหัสมันไปให้แสงเรือนนิดตัวเองเพราะตอนแรกพี่ก็ให้น้ำหนักว่าโหพฤหัสกับเสาร์แม่งให้แสงถึงจันทร์องศาพอดีพฤหัสกับจันทร์มันเอ้ยขอโทษพฤหัสกับเสาร์แม่งองศาเท่ากันเลยไง มันไม่ให้แสงกับจันทร์คือมันให้แสงเท่ากันอ่ะมันกะเกณฑ์ไม่ได้แต่อย่างเงี้ยมันยิ่งชัดขึ้นถ้าเห็นว่าพฤหัสมันไปให้แสงถึงเรือนนิดตัวเอง
อืม อืม
เออแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะเสามันให้แสงถึงเรือนตัวเองเห็นป่ะเออนี่ก็อีกข้อหนึ่ง เสาให้แสงถึงสิบราศีมังกรมันเป็นเรือนของมันเองอ่ะจริงๆแสงของเสามันจะดีขึ้น
อ่ะอืมอืม
แต่ว่าโทษมันก็ยังอยู่แหละ
อืม
ดีขึ้นนิดนึง
ก็คือเรื่องของงานเขาก็ไม่ได้แย่ไงเขาก็ดีไงถึงได้เป็นถึง
เออให้แสงถึงเรือนตัวเองอันนี้มันเป็นภพที่หนึ่งภพที่หนึ่งมันหมายถึงบุคลิกทั่วไปของเจ้าชะตา
อ๋อ
เออ
อ๋อ
คือมันอาจจะทำให้โอเคความอ้างว้างโดดเดี่ยวเขามากขึ้นแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขาอยู่กับมันได้อะเพราะว่าเสายังไงมันก็ไม่ทำร้ายดาวที่เป็นบ้านมันเองอะคนต่อให้มันจะเลวแค่ไหนส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยอยากทำร้ายอะไรที่มันเป็นครอบครัวมันเองเป็นอะไรที่มันรัก อะไรที่เป็นตัวมันเองอะ
อืม อืมอืม
อืม
อืม
อ่ะหลักใหญ่ๆประมาณนี้เรื่องสำคัญที่ต้องดูอีกเรื่องนึงแต่จริงๆพี่ดูไปแล้วนะ
อืม
คือสังเกตไหมว่าดาวเนี้ยมีนิดอยู่2ดวงคือเสาร์กับพุธ
ครับ
ปกติเวลาเราพูดถึงนิดเนี่ยเราจะทุกคนเนี่ยเวลาถ้าบูไปดูดวงคนอื่นก็ตามนะบูต้องเจอบ้างกับคนที่ได้ดาวเป็นนิดเนี่ยแล้วคำถามต่อมาที่เขาอยากรู้นะคือเขาอยากรู้ว่าเขาได้นิดฟื้นหรือเปล่าทุกคนอยากรู้หมดแหละว่าเฮ้ยดาวเป็นนิดอะใจไม่ดีอะเราได้นิดฟื้นหรือเปล่าตามตำราหรือเปล่า
อ่ะ
จริงๆทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
เออ อ่ะ
ซึ่งดวงนี้พี่ดูให้แล้วตัวเสาเนี่ย ไม่ได้นิจจภังคาราชาโยคหรือนิดฟื้นถ้าได้ก็ได้แค่นิดเดียวพุธเองก็ไม่ค่อยได้
ครับ อืม
ทีเนี้ยพี่เลยกล่าวว่าเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาสอนวิธีการดูนิจจภังคาราชาโยคว่าดูยังไง เพื่อที่ว่าใครก็ตามที่ดูรายการเราแล้ว ได้ดาวเป็นนิดอ่ะจะได้ดูว่า เรานิดเราฟื้นหรือเปล่าแต่ต้องบอกไว้งี้ก่อนว่าตามความเห็นของนักโหราศาสตร์พลาตะนะในเน็ตอะลองไปหาอ่านดูได้ในต่างประเทศอ่ะ เขาบอกว่าโอกาสที่จะเกิดนิจจภังคาราชาโยคเนี่ยเกิดได้น้อยมาก คนที่เกิดตามตำราส่วนมากอ่ะเป็นนิดฟื้นแบบขาเทียมอ่ะที่เคยบอกไปว่า
อืม
ขาเป๋แล้วได้ขาเทียมมาใส่ อย่างมากก็ได้แค่ลดทอนความร้ายของนิดส่วนมากจะไปเจอนิดที่ไม่ดีจริงๆมากกว่า
อืม อืมอืม
ตอนหน้าเรา จะมาคุยกันว่า
สอนดู
ใช่เราจะมาดูกันว่าดาว เป็นนิด นั้น เป็นนิดจากภังคาราชาโยคหรือนิดฟื้นจริงหรือเปล่า
อืม
มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับดวงนี้
เออ ไม่มีนะอืมแต่ขนลุกเลยนะตอนที่พูดมา
ดวงนี้ตรง
อืม
จริงถ้าเราดูดวงไปเยอะๆแล้วเราดูเองอ่ะเราจะเห็นว่าโหแม่งตรงเยอะเหมือนกันนะจนเราก็รู้สึกว่า
อืม
มันมีความจริงอยู่อ่ะ
เวลาเจอตรงทีนึงรู้สึกสนุกใช่ไหม
สนุกแล้วก็รู้สึกโอ้โหรู้สึกแบบว้าวอ่ะว่าแบบ ไม่มีความจริงอยู่จริงๆนะโดยที่เราไม่รู้กหลักการทำงานของมันนะไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีความจริงอยู่ในนี้
เออ อืม
อืม
ทั้งที่มันเป็นแค่ตัวเลขอะเนาะพี่เนาะ ตำรามันก็ถูกเขียนมาหลายร้อยปีแล้วไม่แน่ใจไม่รู้ว่ามันยัง
ใช่ ใช่แล้วดวงดาวมันไปเกี่ยวพันกับชีวิตเราได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาคนโบราณเขาคิดได้ยังไงเอามาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดวงเรา
อยู่ อืม นะก็ตามหามันต่อไปครับพี่ เออมีคนบอกหายไปเลยอ่ะรอติดตามอยู่รอติดตามผมว่าเออพี่กรณ์มันไม่ค่อยว่าง
เฮ้ยเขา
ช่วงนี้โควิดด้วย
อืม
ฮะ
ก
ช่วงนี้โควิดด้วย
็พวกเราก็ยุ่งๆนะแต่ก็พยายาม มีเวลาเราก็พยายามมาทำแหละก็พยายามจะทำไปเรื่อยๆครับ
เออเออ
ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยแล้วกันครับจะได้มีกำลังใจกัน
ครับ
อันนี้เรามีกำลังใจทำต่อนี่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเข้าไปดู
ครับ
YouTube หรือ Facebook แล้วมันมีคนถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ต้องแบบฮึดเลยนะเออแล้วก็มานั่งหน้าคอมแล้วก็ตอบคำถามอะไรเงี้ยคือแบบเขาถามก็อยากตอบ
อ๋อ อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ มีวันหนึ่งพี่กรณ์เหมือนกับอยู่ตรงนั้น หลายชั่วโมงอ่ะ
เออ
ตอบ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 เออ
ตอบคำถามเคลียร์ให้จบ
ดองไว้ <laughs> ดองไว้ เออ โอเคพี่ยังไงก็ ลาไปเลยไหม
ได้ โอเคงั้นลาทุกคนเลยครับ
โอเคครับเราจะลาวันนี้เราจะลากันแบบนี้เลย
โอเค บายบายแล้วกันเป็นกันเองหน่อย
ไม่ โอเค
โอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ
โอเคบ๊ายบา ย